สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanwisa Noybol ค่ะ รหัสนักศึกษา 624N46234 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดสรุปบทที่ 2 นะคะ ก็คือการพยาบาลผู้ป่วยทารกแรกเกิดนะคะ ก็คือทารกแรกเกิดนะคะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อนะคะ ได้มากกว่าทารกวัยอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าการทำงานของระบบต่างๆของเขานะคะ ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังไม่แข็งแรงพอ ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง20ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนถึง 28 วันหลังคลอดนะคะ ซึ่งอาจเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ก็คือจากทั้งทารกเองแล้วก็ของ ซึ่งอาจเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ทั้งจากทารกเองแล้วก็จากมารดาค่ะ จะส่งผลทำให้นะคะ ทารกนะคะคลอดก่อนกำหนด มีน้ำหนักตัวน้อย เกิดการติดเชื้อ เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะ ก็คือทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็คืออายุครรภ์น้อยกว่า 37 สัปดาห์เต็มนะคะ ซึ่งอาจเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัดนะคะ ปัญหาที่พบ บ่อยๆก็คือหนึ่งนะคะจะเป็นระบบหายใจค่ะ ระบบหายใจนะคะก็คือเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะคะ เนื่องจากว่า ขาดสารลดแรงตึงผิวค่ะทำให้เกิดกลุ่มอาการหายใจลำบากค่ะ ผนังทรวงอกอ่อนตัวทำให้ปอดแฟบ ศูนย์ควบคุมการหายใจไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดทารกหยุดหายใจค่ะสองนะคะก็คือระบบการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายค่ะ ทารกนะคะจะสูญเสียความร้อนได้ง่ายนะคะ มีพื้นที่ผิวกว้างค่ะ มีไขมันใต้ผิวหนังน้อย ซึ่งไขมันส่วนนี้นะคะจะสร้างครบและสมบูรณ์เมื่ออายุครรภ์ครบ 26-30 สัปดาห์ค่ะ3นะคะก็คือระบบอาหารยังไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดปัญหานะคะ ย่อยและการดูดซึมของเด็กนะคะ ก็จะน้อยค่ะ4นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของไตการกรองของไตก็จะลดลงนะคะ เนื่องจากมีเลือดไปเลี้ยงส่วนนั้นน้อยค่ะ มีความสามารถในการ จำกัดน้ำนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำเกินได้ค่ะ5นะคะก็คือพฤติกรรมของการหลับนอนนะคะ ก็จะ ผิดปกตินะคะ
การหลับหรือว่าการตื่นจะไม่แน่นอนนะคะ ซึ่ง ส่งผลมาจากระบบประสาทนะคะ ยังทำงานไม่เต็มที่ค่ะ 6นะคะก็คือมีโอกาส
เกิดการติดเชื้อสูงนะคะ เนื่องจากIgM นะคะยังทำ
งานไม่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูกลุ่มอาการนะคะที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดได้กับเด็กนะคะ ก็คือกลุ่มอาการแรกนะคะ ก็คือกลุ่มอาการหายใจลำบากค่ะ เป็นผลมาจากการขาดสาร surfactant นะคะทำให้ปอดแฟบปริมาณและความยืดหยุ่นของปอดลดลง ต้องใช้แรงมาก เกิดความไม่สมดุลของการระบายอากาศ ทำให้ขาดออกซิเจน แล้วก็มีการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ อาการแสดงนะคะก็คือหายใจเร็ว อกบุ๋ม เนื่องจากมีการหดตัวอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจนะคะ จะพบทันทีหลังเกิดนะคะ 4-6 ชั่วโมงแรก หายใจมีเสียงครางนะคะ ปีกจมูกบาน
แล้วก็เด็กจะมีลักษณะเขียวนะคะ เมื่อหายใจในอากาศธรรมดาค่ะ การพยาบาลที่เราจะให้นะคะก็
คือ
เราก็จะให้ออกซิเจน
นะคะแล้วก็จะให้สารน้ำ
เพื่อควบคุมกรดด่างนะคะ แล้วก็จะให้การรักษาแบบประคับประคอง2นะคะจะเป็นภาวะปอดเรื้อรัง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ
ปอดนะคะเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์
มีการขาดสารลดแรงตึงผิว ได้รับออกซิเจน
ที่มี
มีความเข้มข้นสูง ซึ่งอาจจะเกิดจากพิษของออกซิเจนที่ได้รับความเข้มข้นสูง นานเกิน 30 วัน แล้วก็อาจเกิดจาก
บาดแผล
บาดแผลที่มีผลจากแรงดัน
ต่อเนื้อปอดนะคะทำให้เกิดบาดแผล
ส่งผลให้ปอดขยายตัวมากขึ้นถุงลมแตก เราจะรักษานะคะโดย
การใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ
เพื่อทารกนะคะจะได้ใช้ออกซิเจนอย่างลดลง แล้วก็หลอดลมนะคะ
ไม่ตีบแคบ
แลกเปลี่ยนออกซิเจนก็จะดีขึ้นค่ะ3นะคะก็คือภาวะหยุดหายใจ ถ้าทารกนะคะหยุดหายใจนานกว่า 20
วิ
อัตราการเต้นของหัวใจก็จะช้าลง มีอาการเขียว แล้วก็ความตึงตัวของ
กล้ามเนื้อก็จะลดลง
ซึ่งเกิดจากการที่ทารกนะคะคลอดก่อนกำหนด มีความไม่สมบูรณ์ของระบบทางเดินหายใจ การติดเชื้อต่างๆ หยุดหายใจเป็นช่วงๆใน 24 ชั่วโมงแรก ก็มีอาการตัวเย็นนะคะ การรักษานะคะก็คือจะเป็นการรักษา
ตามอาการนะคะ
แล้วก็จะกระตุ้นบริเวณ
ผิวหนังของเด็กนะคะจะเป็นการลูบแขนลูบขา
ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็เป็นการ
เปิดทางเดินหายใจให้โล่ง
ดูดเสมหะ แล้วก็ให้ออกซิเจนค่ะ4นะคะจะเป็นกลุ่มอาการสำลักขี้เทา ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากครรภ์เป็นพิษ ขี้เทานะคะจะขัดขวาง ซึ่งจะอุด
กั้นทำให้ทางเดินหายใจนะคะ มีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ไม่สมบูรณ์
ซึ่งการรักษาในการ
จุดสำลักขี้เทา
นะคะก็จะมีก็คือเมื่อเด็กคลอดออกมา
นะคะเมื่อศีรษะโผล่พ้นนะคะก็ให้ใช้เหมือนเป็นลูกยางนะคะ
ดูดน้ำคร่ำนะคะออกจากปากและจมูกนะคะจะเป็นการติด
จมูกของเด็กทันทีค่ะ เชื้อในทารกแรกเกิด
เกิดจากการคลอดก่อนกำหนด
มีการขาดออกซิเจนในระยะคลอดหรือว่าพิการตั้งแต่กำเนิด
หรือว่าอาจจะเกิดจากมัน
ดามีการติดเชื้อ
ซึ่งอาการนะคะก็จะมีซึมไม่ดูดนมร้องไห้กวนตัวเหลืองท้องอืดการดูแลนะคะก็คือ
ให้ยาปฏิชีวนะค่ะ
ก็จะเป็นการรักษา
ตามอาการถ้าเกิดว่ามีไข้ก็คือเช็ดตัวลดไข้แล้วก็ร่วมกับให้ยาลดไข้ค่ะ
6นะคะก็คือภาวะลำ
ไส้เน่าอักเสบ
เกิดจากร่างกายขาดออกซิเจนเลือดจากส่วนต่างๆนะคะไหล
เจน ลัดไปเลี้ยงหัวใจและสมอง
ทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงที่
ลำไส้
ลำไส้นะคะขาด
เลือดไปเลี้ยงนะคะก็จะมีการลอกหลุดของเยื่อบุลำไส้
ทารกก็จะเกิดอาการ
ท้องอืดถ่ายเป็น มูกเลือด
ซึมนะคะแล้วก็อาเจียนจะ
เป็น coffee ground ค่ะ
แล้วก็ไม่ดูดนม
การพยาบาลนะคะก็
ก็จะ NPO นะคะ
แล้วก็จะใส่สาย NG tube ให้เด็กค่ะ
วัดรอบท้องแล้ว
ก็ให้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ observe อาการข้างเคียงค่ะ
7นะคะก็คือภาวะน้ำ
ตาลในเลือดต่ำนะคะ ก็คือจะมีกลูโคสอยู่
ในพลาสมาต่ำ
กว่า
40 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ ก็คือเกิดจากที่ร่างกายนะคะ
สร้างกลูโคสได้น้อยลง
แต่ตรงกันข้ามก็คือร่างกาย
ต้องการใช้กลูโคสมาก
แต่ถ้าไม่มีอาการนะคะ เราก็จะให้นมทันที
ใน 2-3 ชั่วโมงแรกค่ะ
ถ้าหากว่าเด็กนะคะทาน
ไม่ได้นะคะ เราก็จะให้เป็นสารน้ำแทนนะคะ ก็จะเป็น 5% dextrose in water นะคะ 10 มิลลิกรัม per กิ
โลค่ะ แล้วก็จะเจาะ DTX
X
ถ้าเจาะ DTX นะคะ แล้วก็น้ำตาลต่ำ
นะคะ
เราจะให้เป็น 10% เด็กโตส 2 มิลลิกรัม per
กิโลค่ะ
ก็ตามด้วย
10%
เซนเด็กโตส 2.5 ถึง
3.5
มิลลิกรัม per กิโล per hour ค่ะ 8 นะคะ ก็คือ retinopathy of prematurity ค่ะ เป็นความผิดปกติของ retinal
vascularization ค่ะ
มันจะทำให้เกิดการงอกของ
เส้นเลือดนะคะทำให้สายตาเสีย
จอประสาทตาลอก
ออกเกิดแผล
มีสาเหตุมาจากพิษ
ออกซิเจน
ที่มีความเข้มข้นสูง การพยาบาลนะคะ แล้วก็
จะให้ออกซิเจนนะคะ ในรายที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะให้ยาปฏิชีวนะค่ะ แล้วก็ observe อาการ ผลข้าง
เคียงของยาค่ะ 9 นะคะ ก็คือภาวะ
บิลิรูบินในเลือด
สูงค่ะ ก็คือนะคะ มีระดับบิลิรูบินนะคะ ในซีรั่มนะคะ มากกว่า 5 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ อาจจะเป็นภาวะตัวเหลืองนะคะ ให้การพยาบาลนะคะ เราก็จะสังเกตอาการตัวเหลืองนะคะ จากสีผิวแล้วก็เปลือกตาค่ะ เราก็จะดูแลนะคะ ให้เด็กนะคะ ได้รับนมตามแผนการรักษา ก็รายงานแพทย์นะคะ
เมื่อมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองมากขึ้นค่ะ
10 นะคะ ก็คือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำในทารกแรกเกิดค่ะ ทารกนะคะจะสูญเสีย
ความร้อนได้จากที่มีพื้นที่ผิวกว้าง
นะคะเมื่อทารกมีอุณหภูมิต่ำนะคะ หลอดเลือด
ก็จะบีบตัว
ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงปอดน้อยลงค่ะ ลมมีการขาดเลือด ขาดออกซิเจน การพยาบาลนะคะ ก็คือเราจะ
ป้องกันการสูญเสียความร้อนในทุกๆทางของเด็กนะคะ
เช่นการนำการพา
การระเหย
แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพยาบาลเด็กนะคะ ที่มีความพิการตั้งแต่กำเนิดหนึ่งนะคะ
นะคะ
ก็คือปากแหว่งเพดานโหว่มีสาเหตุที่ไม่ทราบ
แบบชัดเจนนะคะ
ซึ่งอาจเกิดจากพันธุกรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อม
อาการและการแสดงก็คือ
อาจจะมีปากแหว่งเพียงอย่างเดียว หรือว่ามีปากแหว่งร่วมกับเพดาน
โหว่
ซึ่งจะวินิจฉัยได้ตั้งแต่แรก
เกิดนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีปากแหว่งอย่าง
เดียวนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัด
แต่ถ้าร่วมกับ
มีเพดานโหว่ด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเมื่อทารกดูดนมค่ะ
การรักษานะคะก็จะ
เป็นการรักษาโดยการผ่าตัดค่ะ
ส่วนการพยาบาลก่อนการ
ผ่าตัดนะคะก็คือ
ให้ใช้เป็นจุกนมนิ่มนะคะ จุกนมนิ่มรูโตนะคะ เพื่อไล่ลมก็ทำความสะอาดเพดาน
นะคะ หลังการให้นม
พยาบาลหลังการผ่าตัด
ก็คือ
ให้เด็กนอนตะแคงนะคะ ห้ามให้เด็กนอนคว่ำงดดูดเสมหะ แล้วก็ห้ามให้เด็กอ้าปาก แล้วก็ให้เป็นอาหาร
เหลวค่ะ
สองนะคะ ก็คือภาว
ภาวะที่มีทางติดต่อระหว่างหลอดล มแล้วก็หลอดอาหาร
ซึ่งภาวะนี้นะคะก็ไม่ทราบสาเหตุ
อย่างชัดเจน ซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อของพันธุกรรม หรือว่าการติดเชื้อจากสิ่งแวดล้อม
จะเห็นได้ชัดนะคะ
เมื่ออายุครบ
2-3 วัน โดยจะมีน้ำลายไหลฟูม
ปาก
สำลักน้ำลายเข้าหลอดลม
ตัวเขียวหน้าเขียว
เมื่อเราให้นมหรือให้น้ำ
ครั้งแรกนะคะ เด็กจะมีการสำลัก
ไอแล้วก็ขย้อนทันทีรักษานะคะก็จะ
เป็นการผ่าตัด ซึ่งการพยาบาลของเราก็จะการพยาบาลก่อนการผ่าตัดนะคะ ก็คือเราจะ NPO
เพื่อป้องกันการสำลักอาหาร
อาหาร
แล้วก็ให้เด็กนอนศีรษะ
สูงนะคะ แล้วก็ระบายดูดน้ำออกให้หมดค่ะ
การพยาบาลหลังการผ่า
ตัดนะคะก็คือดูด
น้ำลายในปากออกใน
ลำคอออก
แล้วก็จะไม่ทำการเคาะ
เพาะปอดหรือการสั่นสะเทือนของปอดเป็นเวลา 3 วันนะคะ เราจะให้อาหารทาง NG tube เท่านั้นค่ะ
3นะคะก็คือภาวะรูทวาร
หนักไม่มีช่องเปิด
เกิดจากพัฒนาการ
ของอวัยวะของเด็กนะคะ ตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์นะคะ ไม่สมบูรณ์
เมื่อเราตรวจร่างกายนะคะ ก็จะพบว่าไม่
ไม่มีรูทวารหนักในการปัสสาวะในการขับถ่ายอุจจาระก็จะขับถ่ายยาก
การรักษาก็จะรัก
รักษาโดยการผ่าตัดตกแต่งรูทวารค่ะ
การพยาบาลหลังการผ่าตัด
นะคะ ก็คือจะให้นั่งให้แช่ก้นในน้ำอุ่นนะคะ
กางขาแล้วก็ไม่
ให้นั่ง 7-10 วัน
กลับบ้านนะคะ ให้ใช้
เทียนไขเหลาหรือว่าให้ใช้สบู่
ถ่างขยายรูทวารหนักค่ะอีกนะคะจะเป็นดาวน์ซินโดรม เป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ ที่ทำให้เกิดการพิการตั้งแต่กำเนิดทำให้มีความผิดปกติต่าง
ก็คือเช่นสมองนะคะ จะเติบโตช้า
ๆ มีลักษณะหน้าตาเฉพาะ
เพราะ
มีโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด สาเหตุก็คือเกิดจากการ
แบ่งตัวของโครโมโซมมีความผิดปกติ
ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 คู่ มีอาการแรกเกิดก็คือตัว
อ่อนปวกเปียก
สมองจะเล็ก ท้ายทอยจะแบน ตาจะห่าง แล้วก็
หางตาจะชี้ขึ้นด้านบนค่ะ
การให้การพยาบาล
ในเด็กดาวน์ซินโดรมนะคะ ก็คือ
เราจะช่วยพูดคุย
คุยกับครอบครัวนะคะ ให้ครอบครัวยอมรับ และก็ให้ครอบครัวนะคะ ร่วมมือกันกับพยาบาลนะคะ เพื่อวางแผนในการช่วยกันร่วมกันพัฒนา
เพื่อให้ครอบครัวนะคะช่วยกันส่งเสริมและ
และก็กระตุ้นพัฒนาการของเด็กนะคะ
ภายใน 1-2 เดือนหลังคลอดค่ะ เพื่อช่วยให้เด็กนะคะ เขาสามารถดูแลตัวเอง
เองได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อ
เพื่อให้เด็กนะคะได้
สามารถช่วยเหลือและก็ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้เด็กได้รับสารอาหารที่เพียงพอเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ
5นะคะก็คือกระดูกสันหลังโหว่เกิดจากแนวโค้ง
ของ vertebra นะคะ
เกิดจากแนวโค้งของ vertebral ทั้งสองด้าน
ค่ะ
ก็คือ vertebral ทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีการเชื่อมต่อระหว่าง
กันนะคะทั้งสองอัน
จะมีอาการแขนขาอ่อน
อ่อนแรง
มีปัญหาด้านการขับถ่าย การรักษานะคะก็คือจะเป็นการผ่าตัดค่ะ การพยาบาลก็คือจะให้เด็กนะคะ นอนคว่ำหรือว่านอนตะแคง
นะคะ เพื่อป้องกันการแตกหรือการหักของกระดูกซ้ำพวกไอโอดีนนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะไม่ให้เป็น
เพราะว่ามันจะทำให้กระดูกนะคะ
พรุนนะคะ แล้วก็เปราะง่ายค่ะ แล้วก็
เราก็จะเมื่อผ่าตัดเสร็จนะคะเราก็จะดูแลการรักษาโดยการทำความสะอาด
แผลนะคะ เพื่อไม่ให้แผลติดเชื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ